สักครั้งแรกบ่ไส่ยาชาเลย สวัสดีครับช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานใหม่ครับผมโอ้ยบ่ได้แก้มื้อนี้ ก็ลูกค้าให้พ่อมาพามาครับผม ลูกค้าทำงานอยู่แหลมฉบังพุ่นล่ะครับพอดีขึ้นมาเล่นบ้านก็เลย ให้พ่อพามาสักอยู่ตรงอำเภอเมืองสกลพุ่นล่ะครับจังหวัดสกลนครห่างจากสว่างก็ แปดสิบกิโลพุ่นล่ะครับ พอดีว่า อ้ายเพิ่นเป็นลูกค้าประจำนะครับพอดีลูกเพิ่นเห็นว่าพ่อสักก็เลยให้พ่อพามาเพิ่นก็ทำการทำงานล่ะครับจบวิศวะอิหยังหั้นล่ะ ก็บ่จำเป็นต้องนี่แหละครับก็สักไปเลยเพราะมีงานประจำไปแล้ว ก็ใช้สีหลายอยู่ครับมื้อนี้เป็น ดอกซากุระอะนะก็ลูกค้าก็สีผิวเข้มอยู่ นิดนึงครับผมเพราะว่าสีอาจจะบ่สดอย่างที่ ภาพในภาพอะเนาะครับเพราะว่าคนผิวเข้มเนาะจักสิว่าจั่งใดก็เอาตามที่ ได้นั่นแหละครับแต่ก็นิ่งเด้ครับผมบ่ไส่ยาชาเด้อเนี่ย ดอกไม้กับฟอนต์ อยู่ไหล่แล้วก็ผีเสื้อนี่สิเป็นไอเดียของลูกค้าเองครับผม ก็มีความเป็นศิลปะอยู่หลายเติบคือกัน ส่วนฟอนต์อยู่ใต้ท้องแขนนี่ก็สักไปก่อนหน้านี้แล้วครับก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไว้ เพราะว่าก็มารวมเทื่อเดียวเลยก็เป็น น่าจะเป็นชื่อลูกค้าครับอยู่ใต้ท้องแขนสักอยู่ท้องแขนก่อนนะครับเนี่ยจั่งมาสักอยู่ไหล่ เป็นการออกแบบของลูกค้าทั้งหมดเลยครับผมก็มีไอเดียที่ดีมากเลยครับก็เอาแบบมาจากในเน็ตแล้วก็ จับฟอนต์จับดอกซากุระแล้วก็เอาผีเสื้อ มามารวมกันครับผมเป็นไอเดียของลูกค้าล้วนๆเลยส่วนช่างก็มีแต่คอมกับ วางจับวางเท่านั้นแหละครับก็ ก็ดีครับผมส่วนผีเสื้อนี่ลูกค้า เพิ่นบ่เอาสีว่าซั่นก็เลยเอาเงาให้บางๆทั่วไปเพราะดอกไม้มันก็ มันมันจั่งใดล่ะก็เอาตามความพึงพอใจของลูกค้าเนาะครับจักสิว่าจั่งใดเพราะว่า มันอยู่ผิวหนังของลูกค้าอืม จะไปตามใจช่างบ่ได้เดะครับเพราะเป็นผิวหนังใหม่มันไม่ใช่งานแก้ครับผมมันเป็นงานใหม่ ก็ ดีครับผมได้สักงานใหม่ <laughs> จักสิว่าจั่งใดแต่มื้ออื่นก็เป็นงานแก้คือเก่าครับผม ก็เป็น เกอิชาหน้างามนั่นล่ะครับกับไอ้เสือ ของน้องหมิวครับผมแม่ค้าออนไลน์ อยู่สว่างเฮานี่ล่ะแต่เพิ่นไปอยู่วาริชครับผมกับแฟนเพิ่นก็เป็นแม่ค้าขายออนไลน์ครับผม สีมื้อนี้เป็นสีอีเทนอนครับผมแล้วก็สีหยังน้อ แดดแดดหยังนี่ล่ะครับจักสิว่าจั่งใดเป็นสีน้ำเงินมันก็ใช้ดีอยู่ผมก็เลยเอามาใช้ ก็อีเทนอนแหน่สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีแดงครับเอาแดงมาไฮไลท์ตรงกลางดอก ซากุระครับผมเห็นบ่ตรงง่าก็ เอาเป็นสีดำล้วนครับผมใบก็เป็นสีเขียวกาดกินกับสีเหลืองครับผม ก็เป็น โอ้ ไอเดียลูกค้าออกแบบมาดีครับผม ก็สักมาเพื่อสิมาฮอดแล้วก็ที่จริงน้องชายก็สักนำเด้ครับมื้อนี้มาทั้งเอื้อยทั้งน้อง น้องนี่สิสักจากช่างอยู่สกลพู้นล่ะครับ แต่ก็เปิดร้านคือกันว่าซั่นแต่หากก็บ่บ่ได้เฮ็ดคลิปครับแบ่งคลิปอยู่คนละคลิปกันครับผมก็จักสิได้ลงบ่เพราะมันเป็นงานพื้นน่ะนะครับก็บ่อยากไปเฮ็ดเป็น cover ซื่อเพราะว่าจั่งใดมันเป็นงานของเขาเจ้าเต็มๆอะนะเฮามาต่อเติมนิดๆหน่อยๆครับมาลงมันก็สิน่าเกลียดเนาะเป็นการให้เกียรติกันจักสิว่าจั่งใดก็ขออนุญาตช่างคนเก่านะครับผมอ่าจักสิได้ลงบ่นะเพราะถ้าลงมันก็สิบ่ดีเนาะจักสิว่าจั่งใดก็ก็สิปล่อยไว้ครับผม อันนี้ก็ลงแต่คลิปเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่ามาสองคนมาสักนำกันทั้งอ้ายทั้งน้องครับผมเดี๋ยวน้องเพิ่นก็สิสักงานใหม่ครับผมก็ขึ้นมังกรเต็มแขนพู้นล่ะข้างซ้ายก็จั่งว่ากันใหม่อะนะครับเพราะว่าทับงานเก่าของเพิ่นมันจั่งใดล่ะ <laughs> มันรู้สึกบ่ดีเนาะครับผมเนาะก็เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันกับงานแก้ครับผมเป็นรอบที่เท่าใดล่ะบุเพราะว่าสักเทื่อละ สามสี่ ชั่วโมงได้เทื่อละหน่อยครับผมลูกค้าไม่ค่อยมีเวลาพอปานใดครับผมเพราะว่าก็มีธุระมีธุรังเนาะขายของแหน่ก็ส่งลูกค้าแหน่จักสิว่าจั่งใดครับผมเอาตามเวลาลูกค้านั่นล่ะเสร็จยามใดก็เสร็จยามนั้นล่ะ <laughs> เพิ่นว่าอ่าถ้าเสร็จรวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมสักประมาณสอง สองสามชั่วโมงนะครับไปดนกับวางแบบนะครับวางแบบออกแบบเพราะมันเพราะว่าออกแบบฟอนต์นี่บ่แม่นธรรมดานะครับงานยากเลยเดี๋ยวสิกะขนาดปิ้นหน้าปิ้นหลังขนาดผีเสื้อขนาดฟอนต์อีกโอ้ยยุ่งยากครับงานมินิมอลน่ะบ่แม่นง่ายๆเด้อครับผู้ใดว่าเห็นง่ายๆนี่ลองไปสักเองโลดครับบ่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงเช้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ